มาดูถึงเรื่องของการ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ชาวบ้านเรียกว่าบัตรคนจนนั่นแหละครับ นะฮะถ้าไม่จนก็ไม่ได้ นะครับที่จะถือบัตรนี้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ก็เป็นการลงทะเบียนเป็นวันแรกวันที่ 5 กันยายนจะลงไปถึงวันที่ 19 ตุลาคมนะครับ แค่เพียงครึ่งวันแรกเนี่ยนะครับได้รับทราบจากทางโฆษกกระทรวงการคลังคุณพรชัยธีระเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า มีพี่น้องประชาชนไปลงทะเบียนกันถึง 1,210,000 กว่าคนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไปลงทะเบียนกันก็คึกคัก ทุกพื้นที่นะครับทั้งที่ธนาคารออมสิน ที่ธนาคารธกส.ธกส.นี่ไปกันเยอะมากครับ นะธกส.เพราะชาวบ้านนี่เขาจะคุ้นเคย กับธกส.เป็นอย่างดีนะครับคนยากคนจนก็เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับธนาคารธกส.ออมสินก็ชาวบ้านก็ไม่ค่อยจะคุ้นเคยไม่ได้ไปติดต่ออะไรมากมายนักยกเว้นอย่าเป็นคนจนเมืองนะครับแล้วก็ธนาคารกรุงไทยเนี่ยยิ่งน้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นธนาคารของธุรกิจเขาแต่ว่าธกส.นี่ไปกันเพียบ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอนะครับที่คลังจังหวัดที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพมหานครนะครับพื้นที่ที่เปิดดำเนินการ นะครับซึ่งก็มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ 7,000 จุดทั่วประเทศนะครับ ประชาชนก็ไปเข้าคิวในวันแรกนี้ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ ถือว่ายังไม่เยอะนะฮะ ก็ประชาชนก็ทยอยกันไปลงทะเบียน นะครับซึ่งท่านโฆษกกระทรวงการคลังพรชัยธีระเวชก็บอกว่าการลงทะเบียนโครงการปี 65 ในครั้งนี้จะเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดทั้งผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วและผู้ที่ไม่เคยมีบัตร จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนโดยหลังจากการลงทะเบียนแล้วผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์ นะครับในแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะเดี๋ยวทีมงานขึ้นรายละเอียดขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมคุยกับท่านนายอำเภอหลายอำเภอนะครับทั้งภาคอีสานภาคใต้ แล้วก็หลายพื้นที่ที่สื่อมวลชนก็รายงานนะครับว่าก็ทุกอย่างก็ คือมีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีคุยกับทางธกส.ธกส.ก็วางแผนธกส.นั้นรับเด็กรับคนมาช่วยอำนวยความสะดวกนอกเหนือจากเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วเนี่ยถึง 20,000 กว่าคน มาช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนนะครับทางอำเภอก็มีการจัดนัดหมาย แบ่งกันเป็นหมู่บ้านตำบลเลยนะครับตำบลนี้ไปธนาคารธกส.ตำบลนี้ไปธนาคาร ออมสินนะครับตำบลนี้ไปลงทะเบียนที่อำเภอ นะครับก็มีการจัดแบ่งกันไม่สับสนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านรู้นำความไปบอกกล่าวกับลูกบ้าน นะครับก็ถือว่ามีการจัดระเบียบได้ดีมากครับอันนี้ก็ ถ้าเรามองในภาพรวมของประชาชนและในฐานะสื่อมวลชนได้พูดได้คุยได้ ได้ติดตามนะครับก็พบว่าทางอำเภอได้บริหารจัดการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีหรือเป็นอย่างดีเลยทีนี้ถามว่าปัญหามันมีบ้างไหมมันก็มีบ้างล่ะครับนะก็เป็นธรรมดาคนที่มีเอกสารไม่ครบถ้วนบัตรประชาชนหมดอายุบ้างบัตรหายบ้างอะไรบ้าง อันนี้ถ้าถามผมนะถ้าบัตรหายนะครับหรือใครที่จะต้องได้คู่สมรสมาเซ็นยินยอมด้วยเพราะบางคนเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่กับคู่สมรสเลิกร้างกันไปไปอยู่เสียที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับจะให้เขามายืนยันด้วยเพราะว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันเพราะมีทะเบียนสมรสกันอยู่เนี่ย อันนี้แนะนำว่าถ้าจำเป็นจะต้องได้รับการยินยอมจากคู่สมรสไม่ว่าหญิงหรือชาย อันนี้ควรจะไปลงทะเบียนที่อำเภอดีที่สุด นะครับลงทะเบียนที่อำเภอถ้าใครมีเอกสารครบถ้วนไปที่ธกส.ไปที่ออมสินตามที่เขานัดหมายแต่ว่าถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคู่สมรสจะต้องยินยอมด้วยแต่ว่าเลิกกันแล้วแยกทางกันไปยังไม่ได้หย่าร้าง อันนี้ถ้าไปที่อำเภอจะดีครับเพราะว่าที่อำเภอฝ่ายทะเบียนก็พร้อมกันอยู่แล้วใครที่บัตรหมดก็ไปที่อำเภอทำบัตรเสียก่อนนะครับเพราะว่า พอใครที่ได้รับการสำรวจตรวจสอบแล้วผ่านคุณสมบัติผ่านเกณฑ์เนี่ย เขาจะจ่ายเงินผ่านบัตรประชาชนครับคุณผู้ชมครับนะจ่ายเงินผ่านบัตรประชาชนให้กับประชาชนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไปในหนึ่งครอบครัวลงได้ทั้งสามีภรรยาคนใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็สมัครได้บางคนว่าลงคนละครึ่งเลยจะได้หรือไม่แยกกันอยู่ไม่ได้หย่ามีครอบครัวก็ไปได้นะครับแล้วก็อายุ 18 ปีขึ้นไปมีสัญชาติไทยไม่เป็นบุคคลต้องห้ามรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทรายได้ครอบครัวเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 เงินฝากไม่เกิน 100,000 บาทนะครับเงินกู้ซื้อบ้านไม่เกิน 1,500,000 ซื้อรถก็ไม่เกิน 1 ล้านต้องไม่มีบัตรเครดิตที่ดิน1ไร่ถึง10ไร่มีครอบครัว2 ถึง 20 ไร่นะครับอันนี้ที่กำหนดไว้ไม่มีครอบครัวนี่แนะนำถ้าเป็นคนโสดแนะนำลงทางเว็บไซต์ครับ สะดวกมากครับ www. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถ้ามีครอบครัวก็แนะนำว่าไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนเพราะต้องเซ็นชื่อสามีภรรยานะครับลูกจะต้องเซ็นชื่อรับรองกันนะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุนะครับคนพิการป่วยติดเตียงไปลงทะเบียนเองไม่ได้ อันนี้แนะนำว่ามอบอำนาจไปนะครับมอบอำนาจไปได้และการมอบอำนาจผมบอกไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ใช้ประสบการณ์ที่ปรากฏเป็นข่าวคุณผู้ชมจำได้ไหมมีคนไปลงทะเบียนให้ พอลงทะเบียนให้เสร็จปั๊บเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตอนที่เขาแจ้งเลขที่บัญชีเวลาเขาจะโอนเงินให้เนี่ย นะครับตอนนั้นมันมีปัญหาว่าไปใช้บัญชีเข้าใจว่าตอนนั้นน่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับลงทะเบียนผู้สูงอายุและไปใช้บัญชีตัวเองและผู้สูงอายุไม่ได้สตังค์แต่คราวนี้เนี่ยมาลงทะเบียนเนี้ยนะครับเขาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับใช้บัตรประชาชนใช้บัตรประชาชนเป็นตัวรับเงินก็ไม่น่าจะมีปัญหาในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็ เรื่องของผู้ที่จะลงทะเบียนนะครับก็มีการอำนวยความสะดวกแล้วก็การยืนยันตัวตนทางอำเภอจังหวัดก็คงจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ไม่สะดวกยังไงก็บอกกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับติดต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะเขาจะช่วยประสานงานให้นะครับใครไปไม่ได้จริงๆก็มอบอำนาจกันไปนะครับ มาอีกสักบัตรหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเอาอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคือบัตรเดิมเนี่ยนะครับผมให้ดูข้อมูลฐานข้อมูลของบัตรเดิมที่ใช้กันอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้มีจำนวนทั้งสิ้นที่ผ่านเนี่ยตอนนั้นก็ไปลงทะเบียนเนี่ยปี 60เนี่ย14,170,000 คนตัวเลขโดยประมาณนะ14,170,000 คนแต่ว่าผ่านการคัดกรองและให้มีบัตรเนี่ย11,400,000ไม่ผ่าน2 ล้าน 7ก่อนที่เวลามันจะมีการอุทธรณ์กันได้เพิ่มเติมมาอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็บัตรนี้ก็จะมี เงินที่จะได้นะครับเดิมก็200กับ300นะครับแล้วก็ได้ค่าก๊าซถุงต้มด้วยได้ค่ารถหย่อนไฟฟ้าด้วยนะครับได้ค่ารถเมล์ได้ค่ารถบขส.ได้ค่ารถไฟฟ้าได้ค่ารถไฟ นะครับแล้วก็ที่ผ่านมารัฐบาลก็เติมเงินให้อีกเป็นระยะระยะนะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับนี่คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนว่าของใหม่นี้นะครับจะได้รับในปีหน้าราวเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแรกเนี่ย จะได้200 300หรือมากกว่านี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ลงทะเบียนกันไปก่อนนะครับ